พระ
จะไปถ่ายรูปใต้ต้นไทรครับมีผ้าผูกอยู่ด้วย
ตรงนี้เอง
เฮ้ยไปตรงนี้ได้ไหมสะพานปลา
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเอ้ยพระยังไม่ต้องใส่เราเดี๋ยวจะพาไปตรงสะพานปลาสะพานขาว
เปล่าเปล่าพี่
โอเค
สดๆร้อนๆไม่นานนี้เอง
อย่าหายนะพี่
เอ้ยไม่หาย
โอ้ยคอจังนะคอ
แต่อยากให้วิ่ง
ไป
วิ่งกระจาย
ไปเร็วจะได้ไปที่อื่นต่อ
ไป เริ่ม ถ้าไงก็เดินเข้าดูห้องน้ำด้วย
ฝากด้วยครับ เฮ้ย
ห้องน้ำไม่เข้านะ
ไปถ่ายรูปตรงต้น
เพราะกูห้ามเข้าห้องน้ำอยู่
ไอ้นี่เหมือนรวมตัวกันมาด้วย
เออ น้องน้องเป็นต้นไทรไว้ด้วยครับ
ไปแล้ว
โอเคน้อง ใครใครไม่เข้าห้องน้ำ
ไม่ปวด ดูดวงมาเขาบอกห้ามเข้าห้องน้ำสาธารณะ
อ๋อนี่ไม่ใช่สาธารณะน้องแต่ห้องน้ำโรงเรียนนั่นแหละ
เอกชนเลย
อันนี้ของรัฐบาลครับ
บาน
โอเคครับ เออของใครของใครเอาไปเลยครับ
เจมพังหมด
ไปไหนกันต่อครับ
เจมเดี๋ยวตก ไปสะพานขาวอะ